Home Shopping วันนี้ขอนำเสนอ เครื่องตัดหญ้า คุณจะได้รับหญ้าที่เกลี้ยงเกลา พื้นที่เรียบเนียน ไม่ว่าจะเป็นสวนหลังบ้าน ฟาร์มหมูฟาร์มไก่เล้าไก่ เกลี้ยง หายห่วง ปัญหาหญ้ารก เพียงเท่านี้บ้านของคุณก็จะเรียบเนียนแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับเกม Ranch Simulator ในวันที่ 38 นะคะ Day ที่ 38 น่าจะเป็น part ที่ 13 แล้วนะคะ part นี้นี่ค่ะ เราจะทำฟาร์มแบบจริงจัง ฟาร์มแบบใหญ่ๆนะคะ เราต้องใช้ cultivator ในการเตรียมแบบพื้นที่นะคะ ในการใส่ผลผลิต แล้วก็เอา seed เนี่ย พวกเมล็ดพันธุ์เนี่ย ใส่ลงไปด้วย seeder นะคะ แล้วก็ต้องใช้ปุ๋ยด้วยนะคะ โอ้โห อันนี้คือแบบเยอะเลย ต้องใช้หลายๆอย่างเลยนะ เยี่ยมมาก งั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้เรามีรถแทรกเตอร์เป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็ให้ไปซื้อที่ Hardware Store ได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องใช้ที่ Harvest ด้วย Cultivator Seeder Facilitator Trailer โอ้โห เยอะมาก Harvest โอเค เราต้องซื้อประมาณ 4 อย่างนะคะ ว่าแล้วก็ไปเลย น้ำมันแทบจะไม่มี โอ้ ต้องไปเติมน้ำมันก่อนไหมเนี่ย ก็ขับเร็วอยู่นะ ไม่ถึงกับแย่นะ ได้งั้นเดี๋ยวเราขับไปเติมน้ำมันก่อน ไปเติมน้ำมันกันจ้า จะถึงที่เติมน้ำมันไหมวันนี้ ให้ทาย <laughs> Hardware Store จะปิดก่อนหรือเปล่านะ ไปลุ้นกันค่ะ ว้าว โอเคดีนะที่ขับมาถึงตรงนี้ เติมน้ำมันก่อนจ้า ไป เต็มถัง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันนะคะ เจอกันที่ Hardware Store มาแล้วจ้า ใกล้ถึง Hardware Store แล้วนะคะ อีกไม่ไกล ขับไปเลย ไปซื้อของต่างๆ ว่าแต่ว่ามันน่าจะเยอะน่าดูนะ ขับเข้าไปเลยค่ะ เราได้ทำอันนี้ทิ้งไว้ด้วยนะ เราซื้อบันไดนี้ <laughs> เดินข้าม เผื่อวันไหนแบบขี้เกียจขับเข้ามานะ ก็แวะซื้อของเล็กน้อยใช้บันไดได้นะคะ มา เมื่อกี้มันมีอะไรบ้างแล้วนะ ที่เราต้องซื้อ หนึ่งก็คือ calculator เป็น farming ไหม นี่ เอาไว้สำหรับเตรียมหน้าดินนะคะ แล้วก็มี seeder นี่ที่ให้ที่ปลูกพืชแหละ ที่ปลูกเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็มี facilitator อันนี้ไว้ให้ปุ๋ย แล้วก็มี harvest ในการเก็บเกี่ยว อู้ 1,800 ละ อันนี้เป็นที่เก็บหลายอันเลยนะ ถ้าเราปลูกหลายอันนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง trailer อ๋อ อันนี้เอาไว้ขนนะ ล็อก car trailer อันนี้เอาไว้ขนของ small trailer ไม่รู้ว่าขนยังไงหมดนะ อาจจะต้องขับมาเอาทีละอันด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ หรือไม่เราใช้อันนี้ได้ไหม น่าจะได้นะ น่าจะได้นะ เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเซฟกันนะคะ พวกนี้ อันนี้คือที่ต้องใช้จริงๆนะ ไป เช็คเอาท์ 2,400 ถือว่าไม่แพงมากนะ แล้วก็รถ โอ้โห ไม่รู้จะเอาอันไหนไปก่อนเลยเนี่ย <laughs> เอ้ย ไอ้หนุ่มเอ้ย เอางี้ละกัน เดี๋ยวเราลองไปเซฟก่อนเลย ว่ายังไงของพวกนี้เราต้องเอาไปอยู่แล้วนะ อ่ะ เซฟก่อน เซฟก่อน แล้วก็ลองเอา car trailer นะ เพื่อที่จะขนทุกอย่างไปในคราเดียว ไม่ต้องขับไปมาหลายรอบนะ ลองดู ลองดูว่าได้ไหมนะคะ อ๋อ แล้วเรายังต้องมี facility ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ farming ปุ๋ยอะ ปุ๋ย ปุ๋ยอยู่ไหนจ้า ปุ๋ย หรือปุ๋ยต้องไปซื้อตรงนู้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะ เพราะตรงนี้ไม่มีเลยนะ ปุ๋ย ไม่มี จริงๆด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราซื้อ car trailer ไปเลยนะ car trailer อยู่ไหนแล้ว นี่ เมื่อกี้เราเซฟแล้วใช่ไหม ใช่ ไป เหลืออยู่ 4,000 เลิศเกิน car trailer อยู่ไหนจ๊ะ นู่น เดี๋ยวเราไปเอานี้ ไปดีลกับ car trailer ก่อนเป็นอย่างแรกนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น นี่นี่ ถอยอย่างนี้ ปึ๊บ โอ้ ได้แล้ว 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 แล้วถ้าเราจะเอาของพวกนี้ขึ้นเนี่ย จะทำยังไง อ๋อ เอ๊ะ แล้วมันติดตั้งยังไงล่ะ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะ เดี๋ยวกดก่อน ปึ๊บ แล้วก็ไปเอาทุกอย่างมาไว้ที่รถนะ อันนี้ แทรกเตอร์ แล้วมันจะไถยังไงนะ หรือจริงๆแล้ว พวกนี้ไม่ต้องก็ได้ ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองเอาอันที่เอาไปได้นะ โห วุ่นวายแน่นอนอันนี้ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ car trailer เฮ้ย ขับขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ย ยังไง ยังไง ไม่ได้นะ ทุกคนต้องมาเอาทีละอันนะ อันนี้น่าจะเป็นที่ซีดนะ โอ้โห ยากนะเนี่ย เอาจริง เดี๋ยวเราโหลดใหม่เลยแล้วกันนะคะ ไปโหลดใหม่ก่อนซื้อ หวังว่าจะอยู่ตรงนั้นนะ Use cultivator to prepare land อ่ะ เราก็ต้องเอา cultivator ไปก่อน เป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ค่อยมาเอา seeder แล้วก็ค่อยมาเป็น facilitator โอเค ดีนะที่เซฟไว้ ไม่งั้นลำบากแย่นะ มันอาจจะต้องเป็นรถที่เอาไว้ขับแบบอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้อันแรกเอาไปเลย ปึ๊บ ถอย ถอย ไปรับน้องคนนี้ กดซี่ เรียบร้อย ไป ขับยากอยู่เด้อ ก่อนจะถึงบ้านนะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my god อ่ะ ไปลองกันดูนะคะ ว่าเราจะทำฟาร์มเกี่ยวข้าวยังไงนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องปลูกตรงไหนนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นข้างหน้าที่มันเป็นพื้นที่แบบสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ ไม่แน่อาจจะเป็นตรงนั้นนะคะ ไปลองดูก่อน เข้าอาณาเขตบริเวณฟาร์มของเราก่อนนะ เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเลย เงี้ยเงี้ย โอ้กว่าแต่จะไปเอาแต่ละอันได้ นานแท้แม่ประนอม เดี๋ยวเราลองทำบริเวณใกล้บ้านก่อนนะ เผื่อไม่ต้องออกไปทำไกลๆนะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ ว่าเราสามารถ landing พวกนี้ได้ไหม activate ให้กดคลิกเมาส์นะ ลองดู ปึ๊บ อันนี้คือการ activate แล้วนะ แต่เหมือนว่าจะไม่ใช่ตรงนี้นะคะ โอเค งั้นก็คงจะเป็นตรงบริเวณด้านนอกนี้นะคะ ที่เราสามารถปลูกได้ ลองดู ลองดู ลองไถหน้าดินดู มา เริ่มเลย ดูสิ เหมือนจะใช่นะ คุณผู้ชม เนี่ย มันจะดูเป็นสีดำขึ้นนะ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไถหน้าดินฝั่งนี้ให้เรียบเลยนะ
A few moments later.
โอ้ย เลี้ยงสัตว์ดีกว่าบ้างเนี่ย เลี้ยงสัตว์ง่ายกว่าเยอะ อย่ามาไถเลย แต่เราไม่รู้ว่าผลผลิตมันราคาแรงไหมยังไงนะคะ ไม่ก็ขับช้าๆ ขับช้าๆ ได้ อย่างนี้ได้อยู่ พอมืดมันเริ่มมองไม่เห็นละ สีมันไม่ค่อยต่างกันละ เหมือนจะครบแล้วนะคะทุกคน มันเป็นสีเดียวกันเกือบหมดแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอา seeder เอ้ย ไม่ใช่ cultivator วางไว้ตรงนี้ hinge ทิ้งไว้ แล้วเราก็จะไปเอาที่ seeder มาด้วยนะ รอพรุ่งนี้เช้าดีไหม ไม่เอาดีกว่า มันจะเสียเวลา เราต้องไปเลยนะคะ แต่ก่อนหน้านั้น ดูซิว่ามันพกพวกพืชพันธุ์ไปด้วยได้ไหม เราจะลองปลูกข้าวก่อนไหม หรือ sunflower ดูน่าจะเก๋ไก๋และสวยใสดีนะ วางของไม่ได้เลยนะรถคันนี้ เดี๋ยวค่อยมาเอาทีเดียวแล้วกันค่ะไปเอาของที่ฝากไว้ ก็ยังดีนะคะที่มันก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะ หมายถึงว่ามันก็ขับแบบค่อนข้างเร็วนิดนึง แต่เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ เปิดไฟซิไฟก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไปค่ะ เดินทางกันต่อไป การจะเป็นคนทำฟาร์มนี่มันช่างเหนื่อยล้าเหมือนชีวิตจริงเลยนะ การทำฟาร์มในชีวิตจริงนี่ก็โคตรเหนื่อย มาทำฟาร์มคนเดียวด้วย เกมนี้ควรเล่นกับเพื่อนหลายคนนะคะ แนะนำเลย เล่นคนเดียวมันแบบหว่าเหวสุดๆไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเอาของไปเตรียมไว้ แล้วก็ค่อยปลูกตอนเช้าตอนกลางวันนะ มันจะได้เห็นชัดว่าพรวนดินดีแล้วหรือยังนะคะ อันนี้ seeder โอ้โหสุดยอด harvest ไว้หลังสุดนะคะ ว่าแต่ที่ไถไอ้นั้นเนี่ย มันใช้ยังไงนะคะ ค่อนข้างงงเลยทีเดียว โอ้โห อันนี้ขับยากเหมือนกับตอนขับถังน้ำมันเลยนะ ยากจริง ยากจริง โอ้ my god
A few moments later.
ก็จะถึง น่าจะกลิ้งสัก3ตลบได้นะเนี่ย โอ้ยน้อง ใช้เวลาไหมเนี่ย ออกไป โอเค ถ้าขับเร็วนี่ไม่ได้เลยนะ โอเค เอามาวางไว้ก่อน ตรงนี้ ปึ๊บ ติดด้วย ติด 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 อ่ะ โอ้ หมุน หมุน นี่ไว้ตรงนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ ไว้อย่างนี้ โอเค ได้ ปลดออก โอเค ไป โอ้ เหนื่อยมาก Facilitator แล้วก็เราก็จะรอจนเช้านะคะ แล้วก็ค่อยปลูกผักกัน โอเค Facilitator สักอย่าง ปุ๋ย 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 อุ้ย อันนี้ขับไม่ยากเท่าไหร่นะ เขามีล้อของเขานะ เยี่ยม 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 ดีเลย สุดยอด บอกได้เลยว่าสุดยอด การทำฟาร์ม โอเค อันนี้ที่ Harvest นะ หลังสุด เหนื่อยล้า โอ้โห เหนื่อยล้าเต็มที่ ไม่เห็นปลายทาง โอเค คุณผู้ชม ยาวไปค่ะ โอเค ครบแล้วนะคะ ตอนนี้ เยี่ยม เรารู้แล้วว่าเขามี ATV ไว้ทำไมนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะต้องมีวงเลี้ยว เราจะต้องไปทิ้งไว้ไกลๆนิดนึง อย่างเช่นแถวนี้ จอดไว้แบบเอาหัวเข้าง่ายๆ ตรงนี้ไว้เก็บเกี่ยว เอาไป เยี่ยม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เราใส่เครื่อง seeding จอดไว้ก่อนเลย ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเลยนะ เพราะว่ามันช่างยากเข็น โอเค เท่านี้ ปิดไฟ อึ๊บ โอเค มา ไปนอนนะคะ พรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาลองปลูกกันนะ ตีหนึ่งแล้ว โอ้ เหนื่อยล้าเต็มที ไม่เห็นปลายทางเลย ไป ไอ้ dryer อันนี้นะคะ ไว้สำหรับ ไถหญ้านะ มันก็ดีมากเลยนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรานอนกันก่อนนะ พรุ่งนี้เช้ามาว่ากันค่ะ โอเค เช้าแล้วนะคะ เราเซฟก่อนเลย เช้านี้ เดี๋ยวเราจะไปทำการลองนี่เลยผลผลิตแล้วนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทดลองในการ seeding นะคะ เราจะขอไปซื้อเขาเรียกว่าปุ๋ยก่อนนะ โอ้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 กระตุกเลยกระตุก อ่ะ ก่อนซื้อปุ๋ยแวะรีดนมแป๊บนึงจ้า มานี่มาลุกมา ตัวไหนรีดนมได้มันจะมี เป็นนมห้อยอยู่นะ แบบนี้นะคะ ส่วนมากได้เป็นตัวผู้นะ ลูกที่เกิดใหม่ ไม่ค่อยได้ตัวเมียเลย ก็จะได้เป็นเนื้อนะคะ จริงๆตัวเนี้ยควรจะแบบฆ่ามาละ เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวจัดการ แกอีกไม่นาน ฉันก็จะฆ่าแก เพราะแกอ้วนท้วนสมบูรณ์ซะเหลือเกิน โอเคค่ะ ไป เราไปซื้อปุ๋ยกันเถอะ ซื้อปุ๋ยแล้วก็เราจะลองทำการปลูกพืชแล้วนะ เหนื่อยมากเลย เหนื่อยตอนขนรถอะ ขนรถมาเนี่ย ยากสุดแล้ว ไหนขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อยากได้รถคันใหม่จริงๆ ไปซื้อปุ๋ยก่อนจ้า ซื้อมาเยอะๆเลย มา ปุ๋ย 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 อาจจะสัก4นะ farming นี่ 4 ไปเลย แล้วก็มีอะไรอีกเมื่อกี้ อันนี้เรามีอีกอันหนึ่งละกัน แล้วก็ฟูด อย่างอื่นไม่เอาแล้วเนาะ อันนี้เรามีตั้งอยู่ที่บ้านนะ ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ขายตรงนู้นนะ ไม่รู้วันนี้อะไร เขารับซื้ออะไรในราคาดีๆบ้าง อ่ะ ไปค่ะ ไปลองปลูกกัน ตื่นเต้นจังเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ พุ่งไป เออ ว้าวว้าว เออ เลิศ น้องกวาง สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะ ฉันไม่ฆ่าแกหรอก มีงานให้ทำเยอะมากเลยตอนนี้ เออ <laughs> สุดยอด ขับรถเก่งมาก ขับมาเป็น10กว่า part แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะ เอาล่ะ อ่ะ ขั้นแรก เราอาจจะต้องใส่นี่ ไว้ในนี้หรือเปล่า ฟิล นี่ มันใส่ครั้งละ 30เหรอ หรือแค่เท่านี้ก็ได้ ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลองดูเลยนะคะ เริ่มเลย อันนี้คือพรวนดินหรือยัง อ๋อ กำลังปลูก กำลังปลูกทุกคน นี่ สวยมาก โอเค ดูซิเหลือ โอ้ เยอะอยู่นะ นี่มี3แปลงเลย มันก็จะเป็นแปลงของใครของมันปะ แหม ยากมาก ยากมาก แต่เราทำได้ เราทำได้ นะ อ่ะ เก็บตรงนี้ด้วย เก็บตรงนี้ด้วย อ๋อ มันเพิ่งมาเริ่มใช้งานตรงนี้หรอกเหรอ ถอยไป ถอยไป ไอ้หนุ่ม อ่ะ มุมนี้ด้วย มุมนี้ มุมนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้นะ ถอยนิดนึง โอ้โห ยาก ยาก เฮ้ย เฮ้ย มุมนี้ โอ้ น้ำมันต้องเติมไว้เยอะๆเลย อ่ะ ตรงนี้ไป นั่นละ นั่นละ เอาไปเก็บให้ครบด้วย นี่ สวย เขาไม่ได้ปลูกทับนะ สังเกตแล้ว ได้อยู่ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะใช้เวลากี่วันนะคะ ในการเติบโต นะ ถอย เราต้องปลูกให้สวยด้วยนะ นี่ สักครึ่งฟาร์มแล้วกัน โอ้ very good เอาไปก่อน เดี๋ยวจะไหนจะปุ๋ยอีกอะ เอ้ย ติดอะไรไม่รู้นะเนี่ย ก็คือติดอีกเครื่องซีดนี่แหละ เทเอาไหม เจเจ อ่ะ จะหมดหรือยัง เดี๋ยวเราขอเช็คหน่อย เหลืออยู่10นะ โอเคก็ได้ ได้อีกนิดนึง อุ๊ มันโตไวอยู่นะ เหมือนควรจะปลดใหม่ทุกครั้งเลยนะคะ เพราะไม่งั้นมันขับไม่ไปเนี่ย มันถึงจะไปนะคะ ในเทคนิคพิเศษ เอาไป ยังเหลืออีกนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์ด้านล่างยังมีอยู่ ยังปลูกได้อีกค่ะ ไป มันก็ดูโตไวอยู่นะคะ โตแล้วข้างๆ ขับอย่างนี้เลย เหมือนจะใกล้หมดแล้ว เหลือครึ่งสุดท้ายตรงนี้นะ เหลือนิดนึงจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บให้ครบนะคะ ก็คือถ้าซื้อ 30 คาดว่าน่าจะได้ทั้งฟาร์มนะ แต่นี้เราซื้อมาแค่ 20 โอเค เหมือนจะหมดแล้วค่ะ เรียบร้อย <laughs> ประหลาดมาก หน้าตาประหลาดสุดๆไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยกันดูบ้างนะ เดี๋ยวจอด seeder ไว้แถวนี้นะ เดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยกันค่ะ โอเค ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย เตรียมตัวใส่ปุ๋ย เราต้องเอาปุ๋ยมาใส่ก่อนนะคะ นี่ วางไว้เลย ประมาณ 20 ก็ใส่ให้หมดเลยก็ได้ โอเค ประมาณนี้ ไป ทดลองใส่ปุ๋ยค่ะ มันจะใส่เองใช่ไหม คือเราไม่รู้เลยนะว่าใส่แล้วหรือยัง เพราะมันไม่เห็นอะไรเลยอะ อ๋อ ต้องกดไอ้นี่ด้วยนะ คลิกซ้ายนะคะ แล้วมันก็จะกางออก ไปใส่ปุ๋ยใหม่ ใส่ปุ๋ยใหม่ ฝั่งนี้ยังไม่ใส่เลย เดี๋ยว <laughs> โอ้ย cornflower ไม่ต้องมาด้วยก็ได้เด้อ ไปปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ย เลิศ โอเคค่ะ คุณผู้ชมเมื่อกี้ เราก็ได้จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ บังเอิญว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเข้าไปในฟาร์มแล้ว มันก็เลยทำลายหน้าดินเราไปด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังกันด้วยเด้อ อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะโตเมื่อไหร่นะ ใช้เวลานานแค่ไหน แต่ก็ เรียกได้ว่ารอดูผลลัพธ์แล้วกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ยังสงสัยนะคะ ก็คือไอ้ตัวหัวของพวก cornflower ไอ้ไว้เก็บอ่ะ มันเก็บยังไง เดี๋ยวเราขอไปดูที่ ร้านรถนิดนึงแล้วกันนะคะ ก่อนจะอำลากันไปใน part นี้ มีความสงสัยนิดหน่อย ไปดู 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 เพราะว่ามันน่าจะต้องมีอีกรถคันหนึ่งที่ไว้สำหรับ เก็บเกี่ยวอะเนาะ ไม่ใช่อันนี้แน่นอน ไม่ใช่ ATV น่าจะเป็นเครื่องนี้นะ ที่ Harvest อ่ะ ใช่ เราต้องมีไว้นะคะ ไว้สำหรับเก็บเกี่ยว เยี่ยม เครื่องใหญ่มาก มีน้ำมันไหมเนี่ย ว่าละ โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเอา cornflower เลยละกันนะคะ น้ำมันไม่ค่อยมีซะด้วย นี่เราพกมา เอาติ้ง ครบอะ ครบอะ พอเท่านั้นพอ เก็บไว้ใช้อย่างอื่นบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราฝากไว้ก่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกัน part ต่อไปนะคะ คุณผู้ชม part นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย